ไม่เป็นไปตามคำนัดหมาย มาเสียเวลานอน <laughs> ก็เลยหงุดหงิดนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไม่เป็นใส่เป็นชุดเนี้ยค่ะ <laughs> เป็นชุดเสก กระดันมาใส่เสื้อในสีขาว พอมาเห็นในกระจกขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> มันเสียเวลา เพราะว่า ธุระมันเยอะ <laughs> บอกว่าธุระเยอะก็เยอะทุกทีเลย ธุระมันเยอะจริงๆอ่ะเพื่อนๆทุกคน ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5จะมาส่งคุณลุงเพราะ นอนก็นอนตี 3:30นะ เพราะว่านานๆเข้าไปตอบ เพื่อนๆใน YouTube อะตอบคอมเมนต์แล้วก็ไปดูเขา ไม่เป็นก็นานๆเข้าไปที นานๆเข้าไปตอบที พอเข้าไปทีก็ ต้องใช้เวลาเลยค่ะ คือจะต้องใช้เวลา เข้าไปไม่ได้เข้าทุกวันแล้วค่ะ เพราะว่า มาเป็นการประหยัดเวลา แต่ว่าเข้าไปทุกวันอะดีโอ้ยลมแรงมากๆเลยนะ ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงแม่เพ็ญพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เพราะลมมันเป่ากล้อง อากาศเย็นนะทุกคน แม่เพ็ญใส่เสื้ออันนี้ออกมาก็เอา เสื้อใส่กระเป๋ามาด้วยนะคะ เสื้อคลุม สีขาว เพราะว่ามันยัง ไม่ร้อนนะ เนี่ยจะถึงวันเนี่ย คน พูดถึงว่าคนไทยเขาร้อนไปถึงไหนแล้ว อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามันหนาว อากาศเย็น เนี่ยพออากาศดี แล้วคนก็จะออกมานั่งข้างนอกกัน เนี่ยค่ะที่ตลาดเนี่ย มานั่งดื่มนั่งทาน หาความสุข ใส่ตัว เพราะว่าเขาก็ทำงานมา เยอะเนาะถึงเวลาเสวยสุขเขาก็ เสวยสุข <laughs> เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็จะมา เล่าถึงเรื่องการตอบนี่แหละ อยู่ดึกถึงตี 3:30ก็ไปส่งคุณลุง ตอนแรกคุณลุงบอกว่าจะให้ไปส่งที่สถานีรถไฟตี 5:30ไปมา7:30โอ้โหแม่เพ็ญตื่นขึ้นมาแต่เช้าไม่ได้นอนแทบไม่ได้นอนเลยอะ <laughs> ก็กะว่าจะไปส่งแกแล้วก็กลับมานอนใหม่ ทีนี้ตื่นแต่เช้าก็ต้องกลับมานอนใหม่อยู่ดีอะค่ะ เพราะว่า ตื่นมาแล้วก็มานั่งทำนั่นทำนี่รอคุณลุง คุณลุงตื่นสายอยู่ดีอะแม่เพ็ญก็ตอบว่า แต่ว่าแกก็หน้าบึ้งๆอยู่นะอารมณ์เสียนิดนึง เพราะว่ามันง่วง <laughs> บอกว่าจะตื่นแต่เช้าให้ไปส่งเวลาเท่านั้นเท่านี้ ทีนี้ ก็ไม่เป็นไปตามคำนัดหมาย มาเสียเวลานอน <laughs> ก็เลยหงุดหงิดนิดนึง คุณลุง แกก็เข้าใจนะ แกเข้าใจเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วแม่เพ็ญไปรับแก ที่สถานีรถไฟไปเดินหาไม่รู้ทางเข้าทางออก เพราะว่าเป็นสถานีใหม่ ที่แม่เพ็ญไม่เคยไปเดิน แก รู้ว่าแม่เพ็ญอารมณ์เสีย แกเลยบอกครั้งนี้บอกว่า วันนี้เธอไม่ต้องไป รับฉันที่สถานีรถไฟก็ได้ เดี๋ยวฉันกลับมาถึงบ้านเอากระเป๋ามาวาง แล้วก็ออกไปเดินด้วยกัน แล้วเขาก็บอกเวลามานะคะ บอกว่าเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะว่า เวลาเลิกงานเสร็จน่ะ แกส่งข้อความมาบอกว่า แกจะมาถึงเท่านั้นเท่านี้ เวลาเท่านั้นเท่านี้ แล้วแม่เพ็ญบอกว่ากำลังจะออกไปขึ้นเขา กำลังจะออกจากบ้าน ก็เลยไม่ได้เดินด้วยกัน แกก็เลยเรียนรู้ทันทีเลยค่ะ แกเลยบอกว่า <laughs> ฉันจะมาเวลาเท่านั้นเท่านี้ ถ้าเกิดไม่บอกเวลาแม่เพ็ญก็หนีอีกค่ะ หนีไป ตามเหตุตามปัจจัยที่แม่เพ็ญมี <laughs> เพราะว่าถ้าไม่บอกเวลาแม่เพ็ญก็ไม่รอมัวแต่นั่งรอโดยไม่มีจุดหมายปลายทางก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนทุกคนเรามันจะต้องมี จุดหมาย นะวันนี้ แม่เพ็ญตื่นสาย ตื่นสายก็เลยมาซักผ้าซักผ่อนทำนั่นทำนี่ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย และตอนนี้ก็กำลังจะไปหา น้องสาวคนสวยให้เขานวดให้อะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญปวดไหล่มากเลย เมื่อวานก็เลยไปซื้อที่กลิ้งตัว เอามากลิ้งตัวรู้สึกว่ามันช่วยได้แม่เพ็ญก็เลยใช้วันนี้ค่ะ กลิ้งตัวกลิ้งแขนกลิ้งขา เป็นการช่วยเหลือตัวเองไม่ให้มัน ขัง มัวแต่ให้เขานวดให้ ทั้งนวดฟรีบ้างจ่ายตังค์บ้างอะไรเงี้ยบางทีเขานวดให้เราฟรีบางทีเราก็ช่วยค่าครูเล็กน้อย นะก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ใช้เวลา เราทำของเราเองอยู่ที่บ้านมันก็ช่วยได้เยอะ แต่ว่าความขี้เกียจ มันมาคุม ถ้าเกิดว่าความขี้เกียจไม่มาคุมนะ ความจริงอ่ะ แม่เพ็ญจะทำให้มันได้ทุกวันมันความขี้เกียจมันมาคุมไง <laughs> จะทำให้ได้ทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน แต่พอทำจริงๆอ่ะมันครึ่งชั่วโมงมันไม่เสร็จเพราะมันเยอะ แม่เพ็ญปวดมาก นั่นแหละแม่เพ็ญถึง ไม่อยากจะขึ้นมาไลฟ์สดบ่อยๆเพราะว่า อาการ คือไม่ปวดไม่เจ็บ มันจะต้องหายไป มันจะได้เบิกบาน มานั่งเจ็บนั่งปวด เจ็บหลังเจ็บไหล่เจ็บคออะไรเงี้ย แต่มานั่งงอกๆแงกๆพูดกับเพื่อน <laughs> แล้วมัน ยังไงอ่ะ มันไม่ได้เข้ากันเลย <laughs> โอเคค่ะ ถึงร้านแล้ว เนี่ยค่ะ ร้านเขานะคะ ร้านน้องสาวคนสวย โอเคค่ะ